สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามา ชมสวนศิลปะและ วัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้า ขี่รถมาตรงทางนี้นะครับ ตรงข้างหน้านี้แล้วก็จะมีไดโนเสาร์ ผมก็จะพามาชมนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่เดินเข้ามาก็จะเจอ ชิงช้าสวรรค์นะครับ แล้วก็จุดเช็คอินนั่งถ่ายรูปได้นะครับ นั่งถ่ายรูปเสร็จแล้ว ผมก็จะพาเดินดูนะครับว่า มีอะไรบ้าง นี่นะครับ เรารักมมส มีรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่าด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น ม้าหมุนนะครับ ไว้สำหรับ มานั่ง เล่นพักผ่อนหย่อนใจได้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ศาลาครับไว้นั่ง เล่นนั่งชมวิวหรือทำอะไรก็ได้หมดนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเดินเวลา มา ออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมกิจวัตรประจำวันต่างๆนะ ก็ ประมาณนี้ครับ ผมก็ พา เดินดูรอบๆนะครับ ต้นไม้ก็จะเยอะหน่อย บรรยากาศก็ ดีดีมากครับ เดิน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 ไปไหนไม่รู้ครับตอนนี้เดินไปเรื่อย ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่น นั่งเล่นแต่ว่าก็แบบ ไม่นั่งดีกว่านะครับเดี๋ยวยุงกัดไม่ใช่อันนี้ มันก็จะ มีหลายทางนะครับที่แบบ ไปได้ตรงนั้นก็จะเป็นที่นั่งเล่นอีก ที่นะครับ นั่งแบบ นั่งสนทนากัน ตรงนี้ก็ เดินจนมาถึงตรงนี้แล้วผมก็ไม่รู้จะไปไหนต่อนะครับไม่ใช่ก็เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆชมวิวต้นไม้ นี่นะครับ ต้นไม้สีเขียวหลายหลากหลากหลายนะครับ นี่ เดิน เดินเดินเดินออกมาเดิน เดินอะไร <laughs> เดินไปเรื่อยครับตอนนี้ นี่นะครับ เดินเดินเดิน เป็นที่ให้เดินนะครับ แต่ว่า ทางอาจจะเปลี่ยวนิดนึงนะครับ ถ้าจะมาคนเดียวไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ มากับเพื่อนดีกว่า แบบมานั่งเล่นนั่งคุยกันอะไรเรื่อยเปื่อย แบบไร้สาระพูดกันนะครับ ตอนกลางคืนไม่แนะนำให้มานะครับ เพราะว่าไม่มีไฟ เสี่ยงมันน่าจะอันตรายนะครับ อยากจะนอนนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ